อ้าวหนูบอกหนูทำครึ่งเดียวมีอะไรค่ะแล้วก็ทุกวันค่ะมีอะไรไหมไม่มีนะคะบอกแล้วควายทำอะไรไม่ได้นะคะใจดีค่ะสวัสดีค่ะน้องสุริยาลงช้างนะคะเป็นควายคู่ใจเล็กๆไม่ใหญ่ๆสุริยาชอบนะคะเล็กๆเลยก็เป็นอย่างนี้นะคะตามอกตามใจอย่าเกินไปนะคะอีกหน่อยจะเสียเด็กนะคะบอกไว้ซะก่อน
เต้นเหมือนลูกเลยอ่ะสายตูดอ่ะ สายตูดเหมือนลูกเลย แม่รำเมื่อเช้าอ่ะใช่เลย
ต่อไปนะคะเป็นช้างเพศเมียไม่มีงามีขนาดแต่ไม่ยื่นออกมานะคะภาษาราชการเรียกว่าช้างพังนะคะพังพ่อสิริของเราอายุสามปีอยู่ปหนึ่งปีนี้แล้วนะคะอุปนิสัยนะคะออกหอผู้หญิงจ๋าเลยนะคะอยากเป็นนางแบบนะคะพ่อสิรินะคะอยากเป็น